ขี้เกียจฟาร์มแต่อยากมีเงินทำยังไงมาดูกันเลย อ่าตรงนี้นะครับก็จะเป็นที่ฟาร์มสำหรับคนที่ขี้เกียจทำงานแต่อยากมีเงินนะครับ ก็ตรงนี้เป็นจุด เอ เอฟ เค Zone เอ เอฟ เค แต่ได้ตังค์นี่นะครับ เราต้องไป craft เบ็ดตกปลา การ craft เนี่ยมันต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่งผมไม่แน่ใจแต่เนี่ยพอ craft เสร็จมันก็จะเป็นกล่องแบบสีฟ้าๆอะไรสักอย่างพอเปิดมาก็จะเจอเป็นเบ็ดแบบนี้นะครับพอเรามาถึงจุด เอ เอฟ เค เราก็กดใช้เบ็ดตัวนี้ได้เลยอ๋อถ้าไม่ได้อยู่ใต้น้ำเราต้องอยู่ในน้ำนะครับนี่ครับเราถึงจะใช้ได้เนี่ยพอเราใช้เสร็จปุ๊บจะมีเวลาในการตกก็คือครึ่งชั่วโมงเราจะได้ปลามาหนึ่งตัวมีมูลค่า หนึ่งหมื่น บาทสำหรับใครที่ไม่ได้มีเวลาฟาร์มก็แนะนำมาฟาร์มตรงนี้เลยตรง Fishing เอ เอฟ เค Zone และตอนนี้ครับผมก็ทำไปทั้งหมด เจ็ด ตัวเวลาอยู่ที่ประมาณ สาม ชั่วโมงครึ่งก็เท่ากับ เจ็ดหมื่น บาท เดี๋ยวผมก็จะไปขายให้ทุกคนได้ดูสำหรับสายขี้เกียจฟาร์มแนะนำเลยว่ามา เอ เอฟ เค Zone เนี่ยคนก็จะหายไปเมื่อเราไม่ได้ใช้เบ็ด เดี๋ยวผมจะขับโกคาร์ทไปแล้วกันใช่โกคาร์ทหรือเปล่าไม่รู้จำรถยังไม่ค่อยได้เลยอ่าใช่จริงๆด้วยอ่ะเดี๋ยวไปรับเพื่อนก่อนเพื่อนให้เพื่อนพาไปขายของว่าเราจะได้ตังกี่บาทนะครับกับปลาเจ็ดตัวมาถึงครึ่งทางแล้วใกล้จะถึงแล้วไหนวะกี้กี้อยู่ไหนอ่ะ
ที่หมึกมุดอะ
เนี่ยอยู่กะลาดเนี่ยทำไมไม่เจอ
ที่เราชอบยืนอะ
ที่เราชอบยืน
ไปยืนเต้นอยู่คนเดียวแหละ
นี่เหรอไอ้ใส่ไอ้หัวสับปะรดนี่เหรอ
เสื้อฟ้าเสื้อฟ้าเสื้อฟ้า
โอเคโอเคเดี๋ยวเดินไปหาไปกี้
เป็น
<laughs> ปาพาไปขายปลาหน่อย
ปลา
ใช่มี
แค่ที่เดิมไป
ใช่ที่เดิมใช่ปลา
กันนั่ง
เอ เอฟ เค ตัวละหมื่นเลยนะก็ตอนนี้ผมอยู่กับกี้นะครับกี้สวัสดีคนดูหน่อย
สวัสดีครับกี้ครับ
เรากำลังจะพาคนที่ขี้เกียจฟาร์มสำหรับเมืองนี้ใครที่เป็นสายขี้เกียจฟาร์มนะแนะนำ เอ เอฟ เค นะครับครึ่งชั่วโมงเราจะได้ปลาหนึ่งตัวผมได้มาทั้งหมดเจ็ดตัวก็ทำไปทั้งหมดสามชั่วโมงครึ่งแล้วก็ผมกำลังจะไปขายเรามาดูกันว่าจะได้ปลาตัวละหมื่นอย่างที่เขาบอกกันจริงไหมผม เอ เอฟ เค ไว้ทั้งวันเอาเนี่ย
ไม่มีบัตรสิ
<laughs> ไปตีไปตีถูกแต่ว่ามันต้องมีแร่อะน้องตีให้อะแล้วก็เอาบัตรมาให้เอ๊ยเอากล่องเบ็ดมาให้มันใช้ได้
แต่เห็น
ยี่สิบสี่ชั่วโมงอะต่อการใช้อะ
เห็นเขาขายกันเจ็ดแปดหมื่นเลย
จริงเหรอ
จ่ายบัตรใบหนึ่ง
<laughs> มาครับก็ตอนนี้นะครับผมก็กำลังจะขายปลานะเราอยู่กันที่ Economy นะครับสำหรับใครที่ไม่รู้ว่าจุดขายอยู่ตรงไหนนะครับสมมุติว่าตรงนี้อยู่กลาดเนาะทุกคนตั้งหลักอยู่ที่กลาดครับเนี่ยครับตรงนี้ก็จะเป็นจุดขายของเรานะครับเนี่ยฮะที่ผมยืนอยู่ตอนนี้นะครับก็เดี๋ยวผมจะมาขายปลาทั้งหมดเนี่ยครับทั้งหมด เจ็ดหมื่น บาทนะครับตกเฉลี่ยแล้วนะครับผมมีทั้งหมดเจ็ดตัวก็เป็นเงินทั้งหมด เจ็ดหมื่น บาทพอดีนะครับเรามาดูเงินครับนี่ฮะเงินผมเข้ากระเป๋าเป็นที่เรียบร้อยนะครับเป็นเงินทั้งหมด เจ็ดหมื่นสี่พันสองร้อยหกสิบเก้า บาทนะครับตอนนี้แล้วก็มีในบัญชีอีก ห้าพัน นะครับก็เป็นเจ็ดหมื่นเก้าพัน
ได้ยัง
นะครับประมาณ นี้เนาะประมาณนี้นะครับ ก็สำหรับใครนะครับที่เป็นสายขี้เกียจนะครับ ก็แนะนำนะครับให้ไปฟาร์ม เอ เอฟ เค Zone นะครับ ก็จะได้ปลามาตัวละ
Nice.
หนึ่งหมื่น นะ ครึ่งชั่วโมงได้หนึ่งตัวนะครับ วันนี้นะครับก็มาแนะนำเทคนิคดีๆนะครับ จากการฟาร์มเมือง Last City นะครับสำหรับสายขี้เกียจฟาร์มสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนนะครับ ขอบคุณที่รับชมยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง Speedboat ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปด้วยครับ ขอบคุณครับ บีบทำไมเดี๋ยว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 เอาซะมั่งเอาซะมั่ง